เอาเอามีดน่ะกรีดหัว แล้วกำลังวันหนึ่งอะพี่กำลังใจเราขาดหายไปเลย
แล้วหนูได้ยินเสียงเหมือนเสียงปืนอะแก๊ก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับ Mr. Boy The Series ช่วง
ฮะ
Cycle of Life นะครับ เราจะพาไปรู้จักกับแชมป์โลก WBC
อีก อีกแง่มุมหนึ่ง
อีกแง่มุมหนึ่ง
อ่าฮะ
ในอีกมุมน่ารักน่ารักน่ารัก
เอามีมุมน่ารักด้วยเหรอคนอย่างนั้นมีมุมน่ารักด้วยเหรอ
ใช่เรามีมุมน่ารัก ไม่เข็ดใช่ไหมพี่เคยแล้วโดนสอยไปไม่เข็ดใช่ไหมพี่
โอ้โหอ่าฮะ
ก็ซึ่งเป็นใครไม่ได้นะครับ นอกจากอ่าคุณเฉลิมพลหรือว่าคุณเอ็มคนตัวลาย และพี่จ๋าของเราเนี่ยนะครับอ่าสวัสดี
อ่าฮะสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็เราจะพูดคุยถึงเกี่ยวกับความรักระหว่างครูเอ็มนะครับกับพี่จ๋าซึ่งจริงๆอะผมเห็นมาจากหลาย
ครับ ครับ
ๆ คลิปแล้วเหมือนกันโอ้โหเป็นคู่ที่แบบน่ารักมากและเอาครู
ครับ
อืม
เอ็มอยู่อืม
อ๋อ
ไม่น่าเอาอยู่นะฮะ
ผมผมเห็นในเฟซ
อ่าฮะอ่าฮะอ๋อ
ผมเห็นในเฟซพี่จ๋าเนี่ย อืม
อ่าฮะเอออ่าฮะ
คำเดียวรู้เรื่องครับ คำเดียวรู้เรื่อง
อ่าฮะ
คำเดียวรู้เรื่องใช่
คำเดียว
ครูเอ็มไปเจอพี่จ๋าได้ยังไงครับ
ก็ตอนแรกเลยนะครับ ผมอยู่ที่ปทุมนะครับ แล้วก็เหมือนกับเราเนี่ยอยากหาที่ซ้อมเพื่อที่จะไปต่อยที่จีน
อืม
อืมตอนนั้นคุณยังไม่ได้เป็นแชมป์โลก
นะตอนนั้น เอ่อยังยังไม่ได้เป็นแชมป์เส้นนี้ครับยังยัง
ถูกไหมครับยังไม่ได้แข่งถูกไหมครับอืม
ดัง
เป็นแชมป์เส้นเก่าอยู่เอเชีย ABF อะครับ
อ่าครับ
อือฮึ
ก็ตอนนั้นก็หยุดหยุดชกเลยประมาณสามปี
อืม
เนื่องจากเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยช่วงนั้นนะครับ มันไม่มีมวยจัด
ครับ
ก็เหมือนกับสปอนเซอร์ไม่มีนะครับแล้วมันก็หยุดยาวเลย
อ่าฮะ
แล้วก็เหมือนกับชีวิตเราก็เริ่มกลับไปวงจรเดิม ไปเสพยา
อ่าฮะ
ค้ายาอะไรเงี้ย จนมีรายการหนึ่งเนี่ยที่จีนโทรมาให้เราไปชกพวกพวกกันเนี่ย เปิดยิมอยู่ที่พัทยาพอดี
อือฮึ
ก็เลยเอ้ยโทรหา เดี๋ยวผมขอไปซ้อมมวยที่ยิมได้ไหมที่ค่ายได้ไหมก็บอกโอเคมาเลยได้
อ่าครับ
อ่าฮะ
อ่าก็ก็ก็ไป ไปปุ๊บก็มีจังหวะวันนั้นน่ะพี่จ๋าเนี่ยเข้ามาซ้อมมวยที่ค่ายนั้นน่ะอยู่แล้ว
อ๋อพี่จ๋าก็ซ้อมมวย
เขาต่อยมวยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เขาต่อยด้วยเหรอ
ใช่
ออกกำลังกาย
หนูเรียนมวยอยู่
โอ้
โอ้โ
เรียนมวย
โหสวยแล้วกู
ห
เรียนมวยออกกำลังกาย
คือจริงๆกับพี่จ๋าสวยมาก
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
เรียนเรียนมวย
ใช่ใช่ใช่ใช
เรียนมวยด้วยต่อยมวยอยู่ด้วยเอาละกูตอนแรกว่าจะอำจะอำไม่เอาละไม่เอาดี
่
อ่ะไม่ได้
กว่า ไม่เอาดีกว่า
แล้วก็
อ่าฮะ
สักพักเราเห็น
ครับ
ผมเห็นเนี่ยเขาเดินลงจากรถมา
ทำไมสว่างสว่างวาบเลย
โอ้โหแบบว่าเรามองแล้วก็แต่ทีเนี้ยเราคิดว่าเป็นแฟนของเทรนเนอร์
อ่า
อ่า
เรามองใช่ครับเราไม่คิดว่าเป็นนักเรียนเฮ้ยก็เลยเรียกเรียกเทรนเนอร์ที่ล่อเป้าเราอยู่อะ
คิดจะ อ่าฮะ
ครับ
อ่าฮะ
บอกบอลแฟนมา
อ่
อืม
อ่าทีเนี้ยอ่าเทรนเนอร์เขาบอกว่า
า
ไม่ใช่ลูกศิษย์ผม
อ่
โอ้โ
เขาว่า
า
ห
อย่างนี้ผมก็เห็นเขาเดินมา เดินมาปุ๊บผมก็โอเค แล้วเหมือนกับไอ้เจ้าบอลเนี่ยเขาก็ชงให้เรา
ครับ
ท่านเอ็มสอนให้หน่อยดิ
อ่
อื
ใช่คือคือสอนสอนสอนมวยให้เขาหน่อย
พี่จ๋าเห็นครูเอ็มครั้งแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็
น่าน่ากลัวแบบเฮ้ย
ไม่ค่ะเพราะว่าหนูคลับคล้ายคลับคาว่า
หรือเปล่าครับหรือว่าไง เหมือนรู้จัก
ใช่พี่เอ็มเฉลิมพลหรือเปล่าเพราะว่าหนูอะเป็น FC เขาค่ะ
อ๋อ
ไอ้ยา
ค่ะเพราะว่า
แสดงว่า
อ่า
หนูหนูที่บ้านอ่ะจะชอบด
ชอบดูมูวยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วเรา
อ่าฮะ
อืม
ก็เราก็ชอบชอบกีฬามวยอยู่แล้วแล้วพอพี่เอ็มชกแล้วแล้วยิ้ม
อ่าฮะ
อ๋อชกไปยิ้มไปก็คือ
เขาจะมีสไตล์ของเขาเราเราคือความชอบของเราไม่ได้แบบข้างใครอะไรนะคะคือชอบว่าเขาอะเป็นนักมวยเก่งแล้วก็
ใช่ใช่ ครับ
อืม
อารมณ์ด
อารมณ์ดี
ี
อารมณ์ดีอ่าโดนต่อยก็ยิ้มนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ติด ใช่ค่ะตามมาตลอดแล้วก็เขาหายไปก็ไม่ได้ติดตามหนูไม่เคยเป็นเพื่อนในเอฟในเฟซบุ๊กไม่เคยนะคะเราจะดูแต่ในทีวีเวลาเขามีไฟท์ชกเนี่ยเราก็จะเชียร์อยู่ในทีวีค่ะ
อืม อ่าฮะ อืม
โอ้โห
แล้วพอเราขึ้นไปบนเวทีเรากำลังเรียนแล้วเอ๊ะมันใช่ปะเนี่ยคุ้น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 
อ่ะ ไอ้โหดโหดคนนี้ใช่ไหมเนี่ย
แล้วหนูก็ทิ้งนวมแล้วหนูก็ไปเปิด YouTube หนูถามพี่ใช่คนนี้ไหมเนี่ย
อืม
ใช่ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าใช่หนูก็โดดก่อนเลยแบบอุ้ยพี่เอ็มหนูเห็นตัวจริงพี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เปรมรู้สึกไงครับตอนนั้นที่
อ่าฮะ
ตก
แบบ
ตกใจครับคือไอ้ไอ้เด็กคนนี้เป็นใครวะเนี่ยมันโดดกอด
อืม
คือแบบว่า
เรา
หนูรู้สึกแบบดีใจอะค่ะได้เห็นไอดอลของเราที่เราอะชอบแล้วเขาเป็นคนเก่งก็
อ่า แล้วเราเป็น FC อยู่ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็คือพอวันนั้นเจอก็เอ๊ะทำไมสภาพร่างกายพี่เขาเป็นอย่างนี้
อืม อืม
เหมือนแบบไม่ใช่พี่เอ็มในทีวีอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงบ้างครับตอนนั้นที่เจอ
เขาโทรมอะค่ะนั่งคุยกันหนูถามว่าอยากกลับไปชกมวยไหมเขาบอกเขามาที่เนี่ยเขามีรายการ
อืม
อืมก็รายการที่จีน
หนูเลยบอกพี่ พี่เจอหนูแล้วพี่ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวหนูจะดูแลพี่เองมีอะไรโทรบอกหนูเลยหนูอยู่พัทยาเนี่ย
อืม อืม
เดี๋ยวหนูแบบดูแลพี่เองไปทำหน้าที่ ก็คือแบบเราก็คือมาดูดูแลกันนะในในขณะที่หนูยังเรียนมวยอยู่ใช่ค่ะแล้วเราก็ยังไม่ได้แบบคิดอะไรนะ
อืม ก็คือให้กำลังใจ ตอนนั้นอืมครับ ยังไม่ได้ชอบอ่ายังไม่ได้แบบ
ใช่ค่ะ
เลิกรักเท่าไหร่ยังไม่
ใช่ค่ะ
อืม
เขาเขาแย่เขาเล่นคือทุกคนนะตอนนั้นอ่ะเขาบวกกับเรามีปัญหาครอบครัวด้วย
ครับ
ก็คือมันกับกำลังเลิกกับภรรยาคนเก่า
อืม กำลัง hurt กำลังจะ move on กำลัง move on อ่าฮะ
ใช่ครับคือคือใช่ใช่ครับคือเหมือนกับว่า เขาไล่เรามาเนี่ยเขาบอกว่าให้เราไปเลิกยา
อือฮะ
แล้วก็แบบว่าไม่ต้องเราวันนั้นน่ะเราโทรไปว่าโอเค เราอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยเดี๋ยวกลับไปหานะแล้วคำคำพูดที่กลับมาคือมึงไม่ต้องกลับมาหรอกมึงอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ย
โอ้สะเทือนใจ
อืม
จากจากสายโทรศัพท์อะนะเราก็
อ่าฮะ
เอาเอามีดน่ะกรีดหัว
พี่อะ
ใช่ครับ
ครูอะนะ
ใช่ครับใช่
โอ้โห
กรีดหัวตัวเองเลยเหรอ
กรีดหัวตัวเอง แล้วก็เลือด
กรีดทำไม
มันเครียด มัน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 ช็อตนะมันมันแบบว่ามันไม่รู้จะหาทางออกทางไหนอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
นี่เขาก็เห็นคือแบบทำไมเลือด เลือดเต็มหัวเลยอะไรเงี้ย
โกกิอยู่ที่ค่ายเลย
อยู่ตรงเวทีมวยเลย
อยู่ตรงเวที
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วทีเนี้ยเขาเนี่ยเขาแย่
ครับ
อ่าฮะ
เขาแกล้งเราแม่
อ่า
หนูเจอแฟนแล้วนะ อะไรเงี้ยคือแบบว่า
เข้าทางเข้าทาง
ทำให้เราแบบหัวเราะอยากให้เรายิ้มนะแต่เราก็เฮ้ยแต่ก็แอบมีความหวังนะลึกๆแล้วคือแบบว่า
อ่าฮะ อ่า
แต่ก็ห่วงว่าเขาน่าจะมีแฟน
อืมก็ยังไม่ได้ถามนะแต่
ใช่เลยยังไม่ได้ถามยังไม่ได้คุยอะไรกันวันแรก
แต่ก็ปิ๊งปิ๊งอยู่อ่า
ใช่คือเฮ้ยเริ่มเริ่มเรารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกดีนะเขาแย่เขาเล่นเขาแกล้งเราอะไรเงี้ยแล้วก็มีอยู่เอ่อทีนึงก็เขาบอกเอ่อพี่เอ็มพาไปห้องน้ำหน่อยนะแต่ว่าคือห้องน้ำเนี่ยเข้าไปเหมือนกับเข้าไปข้างใน
เออ
เขาต้องเดินเข้าไปข้างในแต่ผมยืนรออยู่ข้างหน้า
อ่าฮะ
อ่าครับ
อ่าฮะ
แล้วเขาก็เขาทำธุระของเขาเสร็จเขาก็เดินออกมาแล้วเขาก็พูดกับนักมวยเทรนเนอร์อะไรเลยนะได้กันแล้วนะ <laughs> เขาแย่
เฮ้ยเราเนี่ย
ใช่ คือ
เออ
คือเขาเขาพูดกับเรา
อ่า
ไม่หนูว่า
เขาจะ
อยากให้เขาหัวเราะอะค่ะ
อ่
ใช่เขาอยาก
อยากให้ทุกคนแบบ
า
อ๋อ
หัวเราะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นเราเครียดด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อืม
โอ้จั่วจั่วอย่างนี้คนนี้คิดหนักเลยนะคิดมากเลยนะ
แล้ว แย่ใช่ใช่มันเอามันมีความหวังเลย
คิดลึกเลย
อ่า
นะมันมี
อืม
อ่า
ความหวังเลยนะ
อ่
คือ
ตอนนั้น
า
ผู้ชายถ้าคนมามามาเล่น
นะตอนนั้นนะ
เออ
อะไรกับเราเราใช่ไหมครับผม
ใช่พี่บอยผมก็เสร็จปุ๊บทีนั้นยังก็ยังไม่ได้กลับบ้านเนาะก็นั่งเล่นนั่งคุยกันอยู่
อ่าฮะ
แล้วทีเนี้ยผมมานั่งนั่งห่มห่มผ้าเช็ดตัว
อ่า
ผมถอดเสื้อ แล้วทีเนี้ยไอ้เจ้าบอลเนี่ยเขาก็ถามว่าครูจ๋าสเปคครูจ๋าผู้ชายแบบไหน
อืม อ
อื
ื
มเปิด
ม
นี่
เพื่อนเปิดให้
อ่านี่เขาบอกว่า
อ่า
ผู้ชายมีอะไรสักมีเขามีหนวดอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยกูเปล่าวะ
เฮ้ย โอ้ยชงเก่ง
ใช่
โอ้โห
สักพักอ่าเจ้าเจ้าบอลเขาดึงดึงผ้า
อ่า อ่าฮะ
ดึงผ้าแบบ
อ่า
ปุ๊บ
คนนี้ปะเนี่ย
ได้ไงมี
ไอ้
อะไรเงี้ยนี่เขาก็แบบ
รอยสัก
ย
หัวเราะยิ้มเขาก็
อืม
อยากให้พี่หัวเราะนะ
อื
อะไรเงี้ยคือแบบไม่
ม
ใช่ค่ะแล้วก็
อยากให้พี่เครียด
จริงๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรอยากให้
อืม
เขา
เขา
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้คิดอะไร
หัวเราะ
ใช่ค่ะก็คือแบบ
ใช่ครับใช่
แต่เราอะคิดมากเลยแหละ
ผมมาคิดมากมันมันคือมันช่วงเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะ
มันมันกำลังแบบว่า
กำลังจะเลิกกำลังจะกำลังแบบว่ามีปัญหาครอบครัวด้วยตอนนั้นอะไรเงี้ย
อ่า อือฮึ
ก็เหมือนกับเขาก็มาให้กำลังใจเราเนี่ยแหละเขาก็บอกว่าพี่ไม่ต้องคิดมากนะ
อืม
พี่ไปทำหน้าที่ของพี่ก่อน อะไรเงี้ย ก็มาซ้อมซ้อมซ้อมจนไปจีนนั่นแหละ ไปจีน ไปจีนปุ๊บก็ไปคุยกับอ่าไปกับภรรยาด้วย คน
เอาภรรยา
ก็ไป
ตัวลาย
ไปด้วย
คนเก่าไม่รู้
ไปด้วยไปด้วยก็คือคุยกันเขาก็บอกกันแล้วว่า
อ่าฮะ
อ่า ถ้ากลับไปเนี่ย ต่อยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แยกย้ายกันนะ ลงจากดอนเมืองผมก็กลับไปที่พัทยา คือผมไม่รู้จะไปไหนแล้ว
อืม
ผมก็ต้องกลับมาที่ค่ายก่อน ถูกไหมผมไม่มีที่ที่ไปนะครับ แล้วทีเนี้ยเราก็คุยกับทางนี้อยู่แล้วทีนี้เขาเหมือนกับพอรู้ว่าเรามาคุยกับทางเนี้ย เขาก็มาอาละวาด
เอ้า
มาอาละวาด
ก็บอกว่าเลิกกันแล้วอ่ะ
ใช่
ใช่
แต่ทีเนี้ยทางนี้ก็บอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้อะไรนะเราไม่ได้เราไม่ได้อะไรกับกับพี่เอ็มอยู่แล้ว
เออ
เฮ้ยไม่ยุ่งดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราเสียหายทั้งๆที่มันยังไม่ได้มีอะไรเลยอะ
อืม
เออ
ก็หายไปพักหนึ่งคือหลังจากนั้นเขาก็หายไปแล้วก็มีพี่อะโทรมาหาหนูว่าเห็นเอ็มไหม ไม่ไม่อยู่ค่ายนะ ไปไหนไม่รู้ทุกคนติดต่อไม่ได้เลย
อืม
เราก็พยายามโทรหาอ้าวไปไหนอะคือเป็นห่วงเป็นห่วงค่ะ
อืม ทางนี้บล็อกทางนี้ยังไงครับ
ผมเครียด พี่เข้าใจคำเรากำลังมีกำลังใจอะ
อือฮึ
อ่า
กำลังแบบว่าเขาเนี่ยให้กำลังใจเราแบบดีมากเลย แล้ววันหนึ่ง
แต่เกิดหายไป
เขาเขาใช่
ติดต่อไม่ได้
แล้วเราไงอ่ะเรา
ผมก็
ไปไหนไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
โอเค ในเมื่อ
พี่จ๋าไม่ได้เข้าค่ายพี่เข้าไป
ไม่มี
ไม่ค่ะ
ในค่ายเลยถูกไหมครับไม่เจอไม่เจอเลย
ก็คือยังใช้ชีวิตปกติหนูก็เขาอะไม่อยู่แล้ว
โอ้
คือเขาแบบ
เฮิร์ตหายไปแล้ว
ติดขาดการติดต่อจากที่ค่ายไปเลย แล้วก็
อืม
ก็ออกจากค่ายไปเลยเหมือนกันอ่าฮะ
ใช่ค่ะที่ค่ายก็โทรถามแล้วก็น้องก็โทรถามว่าเจอพี่เอ็มไหมคิดว่าอยู่กับหนูอะไรเงี้ยหนู
อ่า
อืม
บอกว่าหนูไม่รู้
พี่เอ็มไปไหน
ผมไปเปิดโรงแรม เอาเอายามา ยามาเล่น คิดไว้ว่า โอเคในเมื่อ เขาไม่ไม่นั่นเราเราไม่มีความหวังแล้วอ่ะ
ไม่สนใจอืม
อือฮึ
ก็ตายซะดีกว่า ผมก็โทรโทรให้ลูกน้องเอาปืนมา
เฮ้ย
อืม
โทรให้ลูกน้องเอาปืนมา
ก่อนกลับมาจากจีน
ใช่ครับ
มีความหวังไหม
มีความหวังมีความหวังที่ที่จะได้คุยกับเขา
เพราะว่าเราเลิกกับทางนู้นแล้วถูกต้องไหมครู
ถูกต้อง
อือฮึอือ
แล้วกำลังวันหนึ่งอะพี่กำลังใจเราขาดหายไปเลย เสร็จปุ๊บ ผมก็เปิดเครื่อง เปิดเครื่อง เปิดเครื่องปุ๊บทีเนี้ยทางเนี้ยโทรเข้ามาเลย
อืม
ข้อความมันเด้งเข้าว่าสามารถติดต่อได้แล้ว
จังหวะดีนะจัง จังหวะดี
คือสมัยนั้นอ่ะห้าปีหกปีที่แล้วมันจะ
อ่า
ครับ
มี SMS เข้ามาในเครื่องของเราว่าเราโทรหาเบอร์เนี้ย
อ่าฮะ
เบอร์เนี้ยติดต่อได้ใช่ค่ะใช่ค่ะเราก็เลย
แสดงว่าปิดอยู่เขาปิดอยู่ พอเขาเปิดปุ๊บคุณจ๋ารู้เลย
ใช่ ใช่ค่ะก็เลยกดโทรเลยว่าถามว่าอยู่ไหนทุกคนเป็นห่วงเนี่ย
อืม
เขาไม่พูดเขาก็นั่งเงียบๆแล้วเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยววางสายเดี๋ยวโทรเฟซไปเดี๋ยวปลดบล็อกเดี๋ยวโทรเฟซไปอยากเห็นว่าเขาอยู่ที่ไหน
อืม อ
อืม
หนูก็ปลดบืล็อกโทรเฟซให้เขาขึ้นวิดีโอคอลอะค่ะ
ม อยากวิวอยากวิวให้ดู
แล้วมันมันมืดมาก
อืม
มันมืดมากเลยในห้องหนูถามว่าทำอะไรอยู่ เขาก็ร้องไห้ แล้วหนูได้ยินเสียงเหมือนเสียงปืนอะเข้าใจสถานการณ์ว่าคนที่กำลังดิ่งอยู่อะตอนเนี้ย
อืม
อืม
มันคิดอะไรได้
คนที่หมดกำลังใจไปแล้ว
คือมันมันมันลงไปแล้วนะ
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าทำให้เป็นเหตุที่ทำให้เขาต้องอยู่ในสภาพนี้หรือเปล่า
ในทุกอย่าง
ก็โทรหาน้องอีกคนนึง
อืม
เดี๋ยวพี่ไปรับ เดี๋ยวไปหาพี่เอ็มกัน แต่ก็ยังไม่รู้นะคะว่าพี่เอ็มอยู่ไหน
อ้าวเห็นยัง
จนจนถามว่า อืม ถ้ายอมมาคุยด้วยแล้วจะบอกไหมว่าอยู่ที่ไหน เขาก็เลยบอกเลยว่าอยู่ที่นี่
อืม
หนูก็รับน้องไป
ตอนนั้นยังยังคิดฆ่าตัวตายอยู่ไหม
รับตัวออกมา
เตรียมเจอเห็น
เขาจะมา
ก็
หน้าเห็นหน้าพี่จ๋า
แล้วเนี่ยอืม
ในเฟซแล้วเป็นไงบ้าง
เขา
มัน
ตอน FaceTime
ร้องไห้ใหญ่เลยค่ะเขาร้องไห้ใหญ่เลยแบบ
ใช่ครับมันมันมันแบบเขาพอเขาบอกว่า ถ้าเปิดถ้าบอกถ้าบอกที่อยู่เนี่ย แล้วเดี๋ยวจะมาคุยด้วยจะมาคุย
ครับ
หลอกหลอกหลอก
เราก็แบบ จะจะจริงหรือเปล่านะ แต่ตอนนั้นอะนะคือแบบจะจริงหรือเปล่าว่าเขาจะหลอกเราหรือเปล่าว่า
อืม
เรานี่กลัวเขาไปหมดเลยเนาะอืม
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ แต่ว่าก็อยู่ไม่ไกลนะ อยู่ห่างจากค่าย
อยู่ในบ้านแบบ
นิดเดียวเองโรงแรมมาเป็นรีสอร์ทอะครับ
เป็นรีสอร์ทแบบไม้ๆเก่าๆอ่ะน่ากลัวมากเลยค่ะใช่
อ่าฮะ
ใช่ก็
แล้วหนูก็ไม่ได้ไปคนเดียวหนูกลัวใช่หนูก็รับน้องของเนี่ยน้องของเขาอีกคนนึงอะไปเป็นเพื่อน
อ่าฮะ
ครับ
ไปรับออกมาค่ะ
ก็เข้าเข้าไปรับ
ก็เลยพาไปกินข้าวพอไปนั่งคุยบอกไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เขาก็หยิบหยิบปืนออก
หนูก็ไปส่งที่ค่าย
วันนั้น
โอ้ว่ามันเป็นช่วงจังหวะหลายๆอย่างนะครูที่
อืม
ครับ
พี่จ๋าเจอครูครั้งแรกด้วยกับเจอตอนที่กำลังแบบสุดๆแล้ว
ครับเขาก็บอกว่า
อืมพี่จ๋าเข้ามาได้
ถ้าไม่อะไรนะ ถ้าไม่ดีขึ้นอะไรนะถ้ามันถ้าถ้ามันดีขึ้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะมีคำพูดหนึ่งที่หนูขอปืนอะ
ครับ
เอาผ้าตับด้วยนะ หนูกลัวแบบลายมือติดใช่ค่ะ
กูมีลายนิ้วมือ
ถ้าไม่ดีขึ้น เดี๋ยวหนูยื่นให้ยิงเอง ถ้าเจอหนูแล้วไม่ดี
อืม
ถ้าชีวิตไม่ดีขึ้น
ขึ้น ใช่ค่ะ ไม่รู้ว่ามันพูดได้ยังไง
ตอนนั้นคิดยังไงตอนนั้นคิดยังไง
ต้องช่วยค่ะ
ต้องช่วยเขา
ใช่
ให้เขาออกมาจาก
ใช่ค่ะแล้วก็แบบ
จากตรงนั้นก่อน
อืม
เห็นว่าเหมือนแบบอาการคนเมายา
อ่าฮะ
อ๋อตอนนั้นพอตอนนั้นเสพด้วยถูก
เบลอๆลอยๆ
เสพ
ไหมครู
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเสพเยอะมากวันนั้นกลับ
อ่าฮะ
ก็เคยแบบ
มาเสพ เสพทั้งวันเลย
กลับไปส่งค่ายแล้วตั้งแต่วันนั้นมาก็นั่งรู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีให้เขาแบบ
มีกำลังใจ
ออกมาจากค่ายนั้นเพราะหนู
นะ
อืม
กลัวว่าไม่ได้โทษค่ายนะคะ คือกลัวว่ามันง่ายกับการที่เขาจะหายาเข้ามาเสพ
กันใกล้แรงอ่ะอ่าฮะ
คือเราไม่รู้ว่าใครจะเอามายังไงก็ได้อะ
อ่าฮะคือเขาเขาหาได้ง่ายอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืมจริงๆพี่จ๋าผมว่าพี่จ๋าก็มีมีสติแล้วก็
ใช่ค่ะ แล้วจน
เนาะผมว่า
ใช่พยายามดึงดึงอะไรเห็นเหมือนเห็น
คิดก่อนทำอะไรนะ
คิดก่อนใช่
ใช่ค่ะ
ฮะ
ก็คือแบบเรา เราก็กลัวนะคะ เพราะว่าเราก็รู้ว่าเขาอะพึ่งพายาเสพติดอยู่แต่
อืม
แต่ถ้าเราจะมาคบกันหรือว่าเราจะทำงานร่วมกันน่ะ หนูก็แบบบอกกับเขาว่าอย่าเอายาเสพติดเข้ามา เพราะมันจะทำลายเรา
อื ม
ซึ่งพี่จ๋าก็รู้ใช่ไหมว่าครูเอ็มเนี่ยติดคุกในข้อหาอะไรบ้าง
หมด หน
ยังตอนแรกยัง
ู
อ๋อยังไม่รู้เหมือน
ไม่รู้
ใช่ค่ะ
กันใช่ไหม
ยังยังไม่รู้
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
อันตราด้วย
ก็ใจร่วงไปนิดนึงค่ะแล้วก็
แล้วก็เรื่องยาอีก
อืม เขาไม่ได้เลวในสันดานหรอก คนเราอะ
อืม
หนูไม่ได้เข้าข้างเขานะแต่คือถ้าเป็นหนูอะนะ
สันดาน อ่าฮะ
ตอนนั้นอะ พอฟังแล้วอะ คนตายอาจจะไม่ได้พูด แต่สิ่งที่เขาพูดถ้ามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาเขาป้องกันตัวเอง
อ่าฮะ อ่าฮะ
คนไม่ ไม่ได้อยากฆ่าคนตายหรอกค่ะ คือเขาก็รักชีวิตเขา หนูก็คิดในมุมที่ว่า เอ้ย คนมันแค่ผิดพลาดอะ มันจะให้โอกาสกันไม่ได้หรอ
อืม
อืม
อ่า คือหนูมี มีเซนส์บางอย่าง พี่เอ็มเป็นคนดีอะ
อือฮึ
พี่เอ็มเป็นคนซื่อ ซื่ออะ ซื่อจนแบบ
ใช้ใช้สัญชาตญาณของเรา
ใช่ค่ะ คือแบบเรารู้ว่าถ้าเราทำงานกับเขาอะ เขา เขา ถ้าเขาฟังเราอะ เขา เขาจะกลับมาในมวยเหมือนเดิม
อืม
เขาจะกลับมาในเวเนี้ยเหมือนเดิม เพราะหนูก็พอที่จะมีวิธีที่ของานผู้ใหญ่
ครับ
มีวิธีพูดที่แบบทำให้ผู้ใหญ่เขาสงสารเรา
อืมฮึ
ป้อนงานให้กับพี่เอ็มเงี้ย
อืมฮึ
เราก็จุดไฟเขาตลอดอะพี่พี่เห็นไหมเนี่ยว่าแบบ
อืมฮึ
เมื่อก่อนนะพี่ไม่ใช่แบบนี้นะ
ไม่ใช่กระโหลยถ้วยนะสุดยอดนะ
เห็นคนแบบ อยู่ข้างเวทีนะเชียร์พี่เนี่ย
อ่าฮะ
พี่รู้ไหมว่าพี่แบบเป็นคนเก่งทุกคนนะ เราจะกระตุ้นเขาให้เขารู้สึกว่าวันเนี้ยเขาเป็นใคร หนูจะใส่แต่อย่างเงี้ยให้เขาค่ะ
ตอนนั้นเราเรารู้สึกชอบเขายัง
หนูสงสารมากกว่าค่ะ อันนี้หนูไม่ได้ดูถูกเขานะ
อืม
ครับ
เรา
ครับครับ
เรารู้สึกสงสารว่าพอเรารู้ในชีวิตในมุมที่เขาต้องใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นน่ะ
แย่มาก่อน
อืม
หมดเลยอ่ะ วัย วัยรุ่นก็คืออยู่แต่ในเรือนจำ
อืม
เฮ้ย มันจะมีสักครั้งไหมที่เราจะทำอะไรให้เขาแบบเจออะไรที่มันดี หนูอยากพาไปกินอะไรดีๆ หนูอยากจะซื้อเสื้อผ้าดีๆ ให้ หนูจะอยากให้เจอสังคมที่มันอีกอีกมุมหนึ่งอะ
อือฮึ
เราพาไปเปิดตัวกับเพื่อนทุกคนที่ทำงาน ก็คือแบบทำให้เขา
แนะนำในฐานะ
บอกแฟนเลยค่ะ คือเพื่อนเพื่อนทุกคนช็อกเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
เขาหลอกกูบอกว่าวะใช่แต่ไม่ได้มีอะไรให้เขา
คุณโดนหลอกหรือเปล่า
แต่เรา
หลอกหรอก